สวัสดีแฟนบอลที่เคารพรักทุกท่านด้วยนะครับผมอาเน่สล็อตครับแล้วก็แฟนบอลหงแดงลิเวอร์พูลนะครับผมก็ยิ้มกันทั่วหน้ายิ้มกันแบบเบิกบานดีใจกันแบบสุดติ่งกระดิ่งแมวไปเลยครับหลังจากที่หงแดงนะ ทุบผีสลบเหมือกไปเลยครับอาเน่สล็อตครับกุนซือลิเวอร์พูลนั้นก็โอเคครับกับฟอร์มการเล่นของลูกทีมที่เอาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปได้3-0ครับแต่ชี้ว่ามีเรื่องที่ยังต้องปรับปรุงอยู่เช่นกันครับฟาบิโอ คาวาโย เคอร์ติส โจนและคอสตาซิมิกาสครับก็ช่วยกันทำคนละ1ตุงครับให้หงแดงนะคว้าชัยขาดลอยต่อแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไป 3-0 นะครับสล็อตเองก็มองว่ายังมีเรื่องของการครองเกมรวมถึงการจบสกอร์ที่ทีมยังต้องปรับปรุงอีกเยอะนะครับผมวันนี้เราเสียโอกาสไปหลายครั้งครับและยูไนเต็ดก็ควรแพ้มากกว่า0-3โอ้โหสล็อตกล่าวไว้นะครับแล้วก็ยังกล่าวต่ออีกว่ามันเป็นเรื่องของคุณภาพของเราที่จะทำประตูให้ได้จากโอกาสที่เราสร้างขึ้นมาเราควรทำได้เยอะกว่านี้ครับเราต้องทำงานหนักต่อไปในอีก2สัปดาห์ข้างหน้าครับเพื่อเตรียมตัวเตรียมพร้อมสำหรับเกมที่จะพบกับอิปสวิชทาวน์ครับอย่าลืมครับว่าตอนนี้เนี่ยนักเตะหลักของเรายังกลับมาไม่ครบยังเหลืออีก 7-8 คนนะที่ยังไม่กลับมาครับถ้าพวกเขากลับมารูปเกมจะเป็นยังไงนักเตะเหล่านั้นจะเล่นดีไหมเราจะทำยังไงต่ออันนี้ก็น่าคิดนะครับสล็อตก็ได้กล่าวทิ้งท้ายนะครับผมธรรมดาครับทีมชนะมันพูดอะไรก็ดูดีไปหมดครับแต่นี่มันแค่อุ่นเครื่องครับผลการแข่งขันอาจจะไม่สำคัญเท่าไหร่ที่สำคัญคือรูปแบบการเล่นนะครับผมก็ต้องดูต่อไปแล้วครับวันที่แข่งขันจริงวันที่เปิดฤดูกาลครับว่าหงแดงวะ <laughs> หงแดงภายใต้การนำทีมของอาร์เน่สล็อตจะไปได้ไกลขนาดไหนมาร่วมลุ้นและเชียร์กันต่อไปครับสำหรับทางด้านเด็กหงแดงครับสำหรับวันนี้เราก็ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า